สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Terraria นะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ งั้นก็มาต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนทั้ง map แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับ มาดูกัน ก็วันนี้ก็ลองเปลี่ยนแนวมาเล่นเกม Terraria บ้างนะครับ ซึ่งก็ตามที่ผมไปดูมานะรู้สึกว่าจะกลายเป็นเวอร์ชัน1.4 แล้วนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาค่อนข้างที่เยอะมากเลยครับ ซึ่งก็อาจจะคล้ายๆบนคอมเลยนะครับ ไม่ได้ว่าคล้ายนะเขาเรียกว่าอะไรนะก็ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนบนคอมเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเสียงเพลงก็มีคุ้นเลย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปฝั่งซ้ายนะ ซึ่งผมก็ไปสำรวจมานิดหน่อยแล้ว นิดหน่อยจริงก็มีแค่นี้แหละ คือแมปมันกว้างจริงนะดูสิครับ ก็หลังจากไม่ได้เล่นมานานนะ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับตอนนี้ เราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากใครรู้ข้อมูลต่างๆก็ สามารถ แนะนำได้เลยนะครับ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ผมไม่คุ้นเลยนะ ไอ้อะไรแบบนี้ งั้นเราก็ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมพวกฮาโลวีนด้วยนะครับ โอเค เอ๊ะ ผมเล่นก่อนหน้านี้มันไม่มีพวกนี้เนี่ยครับ ใครทราบว่ามันคือตัวอะไรก็บอกได้นะครับ พอดีก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับวันนี้ ทีก็19ด้วย งั้นเราก็แบบนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับ อ้าว เป็นทางไหน งั้นเราลงไปข้างล่างดีกว่าก็ได้ เพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เอ๊ะ ทางเดียวกันหรือเปล่า ไม่รู้อะ ต้องลองลงไปดูก่อน อาจจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะผมก็ยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับสำหรับเกมนี้ อ๋อ เนี่ยไปแล้ว คลิปนี้ก็ลองมาสำรวจในถ้ำด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ขุดเตรียมไว้แล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะ เราก็ไปดูกันเลย เอ๊ะ ตรงนี้เป็นทะเลทราย เฮ้ย เดี๋ยวผมลืมเก็บเงิน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย หลังจบคลิปนี้ก็ค่อยไปเล่นสักนิดหน่อยแล้วกันครับ อุ๊ย มองไม่เห็น เปิด อันนี้เราปักไฟไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ปักไฟเรียบร้อยแล้วก็ ลงมาข้างล่าง โอ้ย ยังไม่โดน เฮ้ย นี่มัน อ้าว กำแล้ว โอเคนะครับ น้ำก็ลดไปเยอะแล้วตอนนี้ โอ้โห ลดไปมากด้วย โอเค ถือว่า ดีในระดับหนึ่งเลย โอเค เอ้ย สลามมา สลามมา เฮ้ย ตรงนี้ขุดก่อนไปสลาม เอ้ย ไม่ได้ ก่อนที่สลามจะมา เอ้ย เอ้ย โอเค อุ้ย หนอนตัวนี้มาอีกแล้ว เกลียดมากเลย อ๋อ ตัวนี้เป็น monster เกลียดมาก เอ้ย เอ้ย ติดได้ไหม ตรงนี้ติดได้ไหม เอ้ย เอ้ย โอเค มา พร้อมสู้ เอ้า มาไม่ถึง โอเค น่ารำคาญมากเลยนะครับ อุ้ย นั่นไง ไม่ค่อยลงนะครับ มันค่อนข้างที่จะสูงนะบางที อันนี้ก็ รู้แล้วเพราะอะไร <laughs> ผมไปเหยียบไอ้กับดัก มันมีกับดักด้วยนะสำหรับเกมนี้ ผมก็อาจจะ เอ้ย ไม่ เสียดาย ตีไม่โดน เอ้ย อยู่ไหนละ เอ้ย มา รอฟันรอเลย นี่ไง เจอแล้ว เอ้ย เอ้ย เอาสิ ได้อะไรมาเมื่อกี้อะ นี่ไว้ทำอะไรได้อะ อ๋อ ทางนี้แปลว่า อ๋อ มันขึ้นไม่ได้ทีนะผมเลยอันนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันไปของนู้นได้นี่ อันนี้แร่นี้ ไหนๆก็มาแล้ว ขุดเลยแล้วกัน ผมรู้แค่เวอร์ชันเก่าๆนะครับ พอมันอัปเดตแบบนี้ผมก็บอกเลยว่าไม่ทัน <laughs> ผมนี่ตามไม่ทันเลยอ่ะ มัน งั้นเราก็เป็นยังไงเป็นกันแล้วกันนะครับ จะรอดไม่รอดก็ ถ้าเราเล่นแต่เกมเดียวมันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ ซึ่งก็เห็นคุณดาร์ฟฟ็อกบอกมานะว่า สำหรับเกมไคสิรู้สึกจะว่าจะมีโปร ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ทางทีมงานเขาได้ทำการแก้ไข หรือเอาพวกโปรแกรมแฮกนี้ออกไปหรือยัง ผมก็ไม่มั่นใจนะ เห็นคุณดาร์ฟฟ็อกเข้ามาพิมพ์ไว้ โอเค แล้วก็ตรงนี้แล้วกัน ซึ่งก็อาจจะตอบ คอมเมนต์ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ พวกที่ คนที่มาเขาเรียกพิมพ์คอมเมนต์แล้วผมไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีก็ ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรหรือไม่ก็ไม่มีเวลาตอบนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ที่ผมพูดวนไปวนมาก็ตามสไตล์เดิมเลยนะครับ คือ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็น ป่าเห็ดนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะ ซึ่งก็รู้จักเสียงเราไม่น่าปลอดภัย เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าความยาวคลิปนี้มันจะเท่าไหร่นะ ซึ่งก็คนตัดต่อก็คนเดียวครับ ก็คือผมเนี่ยต้องตัดต่อเอง โอเค เราก็ค่อยๆเปิดแมปไปเรื่อยนะครับ มา โอเค มันมีอะไรวิเศษบ้างนะในนี้ เฮ้ย มีแร่เยอะอยู่นะ แต่ว่าเราขอสำรวจก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่รู้เรื่องนะว่ามันมีอะไรบ้างในที่แห่งนี้นะ ต้องขุดลงไป เราจะไม่รีบนะครับ เพราะผมไม่รู้เรื่องอะไร มัน อาจจะทำให้แบบต้องกลับมาเดินไกลกว่าเดิมนะ ปักทอดไว้สักนิดนึงแล้วกัน ได้มองเห็น เฮ้ย อะไรอ่ะ มันต่อได้ใช่ไหม เราสร้างอันนี้ก่อนแล้วกัน มีกี่อัน อ๋อ หมดละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปตัดเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไป เฮ้ย เจอ โอ้ แล้วโดดทำไมเนี่ย ซึ่งอาจจะมีคนถามนะว่า ผมซื้อของแท้มาหรือเปล่าครับ ใช่ครับ พอดีมันมีเคยถาม มีคนเคยถามอยู่นะครับ ใน Facebook นะครับ ก็มีคนถามอยู่ ผมก็ตอบเลยนะว่า ใช่ครับ ผมซื้อมาแล้วก่อนหน้านี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่มั่นใจนะ น่าจะไม่แพงหรอกมั้งครับ ก็เหมือนเมคครับเนี่ยแหละครับ ยิ่งอัปเดตยิ่งราคาก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ซื้อนะ ถ้าซื้อก็ว่าจะมาแคสอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ <laughs> จะมีซื้อ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคล้ายๆระบบแบบ เหมือนจะเป็นคล้ายๆสามารถเล่นเหมือนบนคอมได้นะ ซึ่งผมก็ไปดูมาแล้ว ก็ผมก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็จะมีปัญหา ก็จะมีแต่พวก รู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อธิบายไม่ถูกนะครับ โอเค แล้วก็ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้อะ เราก็มันมีทางนี้อยู่นะแต่ผมอยากลองขุดลงไปแล้วกัน มันก็เป็นเกมลงเหมืองต่อสู้หาของเปิด ซึ่งภารกิจผมไม่มั่นใจนะ แต่ตามที่ไปดูมาจาก YouTube แล้วก็วิกินะ แต่อันนี้ไม่ได้ดูแบบละเอียดนะ ก็จะมีแบบ ต้องจะเขาเรียกนะกำจัดบอส หรือไม่ก็มันจะมีคล้ายๆพวก Goblin Book นะ ซึ่งถ้าหากเราทำการเคลียร์อีเวนต์แต่ละต่างๆเสร็จ เราก็จะมีพวก NPC มาใหม่ หรือไม่ก็เป็นพวกอุปกรณ์มาใหม่นะ ซึ่งก็อาจจะผมอาจจะพูดไม่ถูกเท่าไหร่นะ มันสำหรับคนที่รู้ก็จะพอเข้าใจอยู่สินะครับ ว่ามันหมายความว่าไงก็คือ อารมณ์แบบเมื่อเราฆ่าบอสไปตัวนึงใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถที่จะ unlock หรือ สามารถที่จะ craft ของได้แบบใหม่มากขึ้นอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ เอ้ย เอ้ย นี่มันเป็นน้ำเหรอ เอ๊ะ จมน้ำเหรอ งั้นไปทางไหนเนี่ย งั้นก็เดี๋ยวค่อยตัดดีกว่า เอ้ยตัดดีกว่า เดี๋ยวผมจะขอขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยทางนี้อันนี้มันแปลกๆมันมีรูข้างล่างด้วย ต้องใส่นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะยาวนานขนาดไหนนะครับ เอ้ยมีหนอนด้วย เฮ้ยมีรูแบบนี้ ไม่มีอุปกรณ์ในการ ตรวจสอบเลยฮะ นี่มันที่ไหนอ่ะ โอ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่มันที่ไหนเฮ้ยนี่ตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว